สวัสดีครับ ผมปรัชญา ปัญญาดีครับ รายการเพื่อคุณภาพชีวิตในวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ ในเรื่องของมะเร็งปอดในวัน งดสูบบุหรี่โลก ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะได้ มาพูดคุยกัน โดยเฉพาะท่านวิทยากรที่ท่านรู้จักดีก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์วรวุฒินะครับ ท่าน จาก คณะ แพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ โดยเฉพาะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง ก็ท่านทั้งหลายที่ติดตามมาก็จะได้ทราบข้อมูลต่างๆมานะครับ นอกจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์นรินทร์วรวุฒินะครับ แล้วก็จะมีคุณชุรีตันติวุฒิซึ่งคุณหมอนรินทร์ได้นำเอามาเพื่อจะได้ให้ข้อมูลในเกี่ยวกับมะเร็งปอดด้วยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณชุรีครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอครับวันนี้ต้องถามคุณหมอว่าเป็นกรณีพิเศษก็คือ วันนี้ มะเร็งปอดในวัน งดสูบบุหรี่โลกเนี่ย ความเป็นมาเป็นยังไงครับในวันนี้ครับ
ครับคือ เมื่อหลายหลายปีมาก่อนนะครับสาเหตุสำคัญของโรคมะเร็งก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ง่ายๆเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากความสำคัญของโรคมะเร็งนะครับความสำคัญที่สัมพันธ์กับการสูบบุหรี่การหยุดสูบบุหรี่ก็จะหยุดยั้งมะเร็งปอดได้นะครับก็เลยมีการจัดตั้งให้เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งการหยุดสูบบุหรี่โลกนะครับเพื่อหยุดยั้งโรคมหันตภัยของมนุษยชาติคือโรคมะเร็งครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เรามาคุยกันเรื่องผลข้างเคียงจาก การสูบบุหรี่ก็คือโรคมะเร็งปอดนะครับว่าเรามีวิธีการดูแลรักษาป้องกันอย่างไรครับ
ครับ ครับ คุณหมอครับบุหรี่มันมีความสำคัญอย่างไรครับ มันมีผลเสียหายอย่างไรถึงบอกว่าให้งดสูบบุหรี่ไม่ควรสูบบุหรี่บางที่บางท้องที่ก็เขียนเอาไว้ว่า no smoking นะครับ area ที่บอกเขียนนะ เมื่อก่อนไม่ค่อยไม่ได้เขียนเดี๋ยวนี้ไปทั่วๆไปจะเห็นเขาเขียนกันไว้เนี่ย บุหรี่มันมีสารอะไรเลยครับที่มันจะทำลายปอดของเราครับ
ครับเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับมีศาสตราจารย์นายแพทย์ริชาร์ด ดอลนะครับซึ่งท่านทำงานอยู่ที่ออกซฟอร์ดนะครับที่เมืองออกซฟอร์ดประเทศอังกฤษนะครับท่านก็ได้ศึกษาในแพทย์นะครับแพทย์สมัยก่อนเนี่ยแพทย์อังกฤษเนี่ยฮะหมอชาวอังกฤษเนี่ยชอบสูบบุหรี่พอตรวจสอบไปปรากฏว่าเอ๊ะทำไมคนที่สูบบุหรี่เนี่ย
ครับ
เสียชีวิตด้วยมะเร็งปอดเยอะเลยนะครับเป็นมะเร็งปอดเยอะสูบบุหรี่เยอะก็เป็นครั้งแรกนะครับที่เราทราบว่า
ครับ
บุหรี่นั้นทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดนะฮะและกว่าที่จะมีการรณรงค์เพื่อจะต่อต้านการสูบบุหรี่นะครับเพื่อจะยับยั้งโรคภัยไข้เจ็บจากบุหรี่และมะเร็งปอดเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยใช้เวลาหลายปีนะครับจนในที่สุดเนี่ยเนื่องจากความสำคัญของเรื่องนี้ทำให้ มีการจัดตั้งเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนของการหยุดสูบบุหรี่โลกครับ
ครับในปัจจุบันนี้คนที่เป็น มะเร็งปอดนะครับจากการสูบบุหรี่หรือเป็นมะเร็งปอดโดยทั่วๆไปเนี่ยมีสถิติมากน้อยประการใดครับเมื่อเปรียบเทียบกับมะเร็งชนิดต่างๆ
มะเร็งปอดเป็นโรคที่ร้ายแรงนะครับเจอเป็นอันดับ2ในประเทศไทยนะครับรองจากโรคมะเร็งตับนะครับซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการสูบบุหรี่แต่สิ่งที่อันตราย
ได้
ในขณะนี้คือผู้คนไทยเนี่ยเป็นมะเร็งปอดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งหลายคนที่ไม่สูบบุหรี่นะครับก็เป็นมะเร็งปอดได้นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมีสาเหตุต่างๆมากมายไม่ว่ามลภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆโดยเฉพาะอากาศเสียนะครับซึ่งโดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยต้องสูดดมควันจากรถที่ติดเนี่ยพวกนี้เป็นสาเหตุของมะเร็งปอดทั้งสิ้นทำให้โรคมะเร็งปอดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับเป็นอันตรายจริงๆในปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็เรียกว่าที่ไหนอากาศเป็นพิษที่นั่นก็ต้องระวังเรื่องมะเร็งปอด เป็นอย่างมากใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะมะเร็งปอดส่วนใหญ่เกิดจากสูดดมสารต่างๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นสูบบุหรี่สูดควันบุหรี่หรือว่าสูดดมเอามลภาวะต่างๆเข้าไปครับ
ครับ ครับ เมื่อเป็นอย่างนั้นนะคุณหมอครับเราก็จะแนะนำอย่างไรครับว่าให้คนเราเนี่ย หลีกเลี่ยง จากการที่จะเป็นมะเร็งปอดเนี่ยมันมี ข้อมูลต่างๆไหมครับที่ว่าจะทำยังไงเราถึงหลีกเลี่ยงมันได้
ป้องกันดีกว่าแก้นะครับถ้าแย่แล้วแก้ไม่ทันนะครับเป็นสุภาษิตไทยซึ่งอาจใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยประยุกต์ใช้ได้ในโรคมะเร็งปอดแน่นอนเราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุมะเร็งปอดคืออะไรนะครับเราจะป้องกันได้บุหรี่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดนะครับรองลงมานะครับก็คือแร่เรดอนคือสารกัมมันตภาพรังสีนะครับต่อมาคือมลภาวะในอากาศนะครับแล้วก็สารพิษหลายอย่างเลยนะครับเช่นสารหนูนะครับซึ่งปนเปื้อนในอาหารในสมุนไพร
ครับ ครับ ครับ
ในต้นไม้ในน้ำพวกนี้ก็เป็นสาเหตุของมะเร็งได้ นอกจากนั้นเนี่ยแร่ใยหินนะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบของเบรกรถยนต์นะครับตามผนังบ้านเก่าๆพวกนี้ก็เป็นสาเหตุได้นะครับ บางคนเนี่ยชอบเข้าเอาครัวทำกับข้าวสูดควันจากน้ำมันทอดต่างๆพวกนี้ก็เป็นสาเหตุมะเร็งที่เจอเยอะในประเทศจีนนะครับ บางคนศรัทธาชอบเข้าวัดจุดธูปทีละ100 ดอกสูบไปเรื่อยๆก็เป็นมะเร็งปอดได้เหมือนกันนะครับสาเหตุมีเยอะแยะมากมายนะฮะ อีกอันที่เจอได้ มากขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็คือคนที่เคยฉายแสงเมื่อ10 20 30 ปีที่แล้วเป็นมะเร็งเต้านมฉายแสงที่ปอดสมัยก่อนเทคโนโลยีในการฉายแสงไม่ดีมากพอก็ไป รังสีไปโดนที่ปอดต่อมาก็เป็นมะเร็งปอดได้เป็นแผลเป็นมะเร็งปอดในประเทศไทยเราเนี่ยมีวัณโรคเยอะนะครับพอเป็นวัณโรคแล้วพอหายแล้วเป็นแผลเป็นก็เป็นมะเร็งปอดได้ใช่ไหมสาเหตุมะเร็งปอดนี่มีเยอะแยะมากมายทำให้เราเจอโรคนี้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆในปัจจุบันนี้โดยเฉพาะสาเหตุจากมลภาวะในอากาศครับ
ได้ ครับดูเหมือนว่า สาเหตุต่างๆมากมายที่คุณหมอว่านอกจากบุหรี่ที่เราบอกว่ามันเป็นพิษเป็นภัย อากาศที่เป็นพิษเป็นภัยนะครับ นอกจากรถยนต์ เดี๋ยวนี้ในพระอุโบสถหรือตามวัดวาต่างๆที่ผมได้เดินทางไปก็เริ่มดีขึ้นในการที่จะนำธูปเทียนเนี่ยมาไว้ข้างนอกนะครับ ไม่ได้สูบเข้าไป จากครัวที่ทำเดี๋ยวนี้เข้าไปที่ภัตตาคารเวลาเข้าไปก็รู้สึกว่า ก็มีปล่องเปล่ง ระบายอากาศดีขึ้น ก็รู้สึกว่าอนามัยตอนนี้ก็รู้สึกว่าหลายท้องที่ก็ได้ดำเนินการนะครับ ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้มะเร็งปอดก็ยังครองอยู่ในอันดับ2ใช่ไหมครับ
ครับในผู้ชายนะครับ
ผู้ชายนะ
ในผู้หญิงก็จะเจอน้อยลงไปนะครับ
ครับ ทีนี้เมื่อทำยังไงครับ จะให้ผู้ป่วย จะรู้อย่างไรครับว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคปอด เป็นมะเร็งปอดครับ
ครับมะเร็งปอดก็มีสัญญาณเตือนภัยหลายอย่างนะครับตั้งแต่มีอาการไอเรื้อรังมีอาการหอบเหนื่อยนะครับมีน้ำหนักเบื่ออาหารน้ำหนักลดผอมลงมีอาการเจ็บหน้าอกนะครับหรือมีก้อนขึ้นที่ต่อมน้ำเหลืองบริเวณเหนือไหปลาร้าซึ่งจะมะเร็งกระจายเข้าไปนะครับหรือจะมีอาการไอเป็นเลือดก็ได้พวกนี้เป็นอาการของมะเร็งปอดทั้งสิ้นนะครับถ้ามีอาการสงสัยเป็นมะเร็งปอดอย่างเช่นไอเรื้อรังดังกล่าวเนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์นะครับคุณหมอก็ต้องมีการตรวจเช็คร่างกายเอ็กซเรย์ดูและถ้าสงสัยก็ต้องทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์นะครับและตามต่อด้วยการเจาะเนื้อตรวจหรือส่องกล้องตรวจนะครับเพื่อได้ชิ้นเนื้อก็จะบอกได้ว่าเป็นมะเร็งปอดหรือไม่ครับ
ครับ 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 ก็หมายความว่าในปัจจุบันนี้ตามโรงพยาบาลต่างๆก็สามารถที่จะตรวจมะเร็งปอดได้ทุกโรงพยาบาลไหมครับ
โรงพยาบาลส่วนใหญ่ที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่มีอุปกรณ์ครบนะครับมีเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์มีอุปกรณ์การส่องกล้องตรวจปอดพวกนี้ก็สามารถทำได้รวมทั้งมีพยาธิแพทย์ที่อ่านชิ้นเนื้อนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สามารถตรวจเช็คได้ว่าเป็นมะเร็งปอดหรือไม่นะครับ
ครับ ขั้นตอนของมะเร็งปอดนะครับเราจะวัดกันว่าเป็นมะเร็งขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4เหมือนกับมะเร็งทั่วๆไปไหมครับ
ครับมะเร็งปอดก็อาจจะแบ่งเป็นหลายระยะนะครับมะเร็งปอดเราจะแบ่งเป็นชนิดเซลล์เล็กกับเซลล์ไม่เล็กนะครับประมาณ80%จะเป็นชนิดสิ่งที่เรียกว่าเซลล์ไม่เล็กนะครับซึ่งเราแบ่งเป็น4ระยะตั้งแต่1
ครับ
2 3 4นะครับ1 ก็ก้อนเล็กๆ2ก็เริ่มโตขึ้นมาหน่อย3ก็กระจายเข้าต่อมน้ำเหลืองหรือว่าเข้าไปต่อมน้ำเหลืองบริเวณทรวงอกนะครับพอเป็นระยะที่4คือระยะแพร่กระจายนะครับ
ครับ ครับ
โอกาสจะหายขาดคือระยะ1 2 3A ระยะ3เริ่มต้นๆแต่พอระยะที่ 3B หรือ4เนี่ยโอกาสจะหายขาดเนี่ยยากส่วนใหญ่เราทำได้แค่ ควบคุมโรคไม่ให้กำเริบนะครับลดความทุกข์ทรมานแล้วก็ยืดชีวิตคนไข้ครับ
ครับก็หมายความว่า ระยะต้นๆมันก็ รอดชีวิตก็จะสูงแต่ตอนปลายๆ3หรือ4ก็อยู่ในขั้นอันตรายก็ หมายความยืดอายุบ้าง ถ้าอันที่4ก็หมายถึง ยืดอายุได้ในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ในนวัตกรรมใหม่ๆในการรักษาโรคมะเร็งปอดในบ้านเราเนี่ยตอนนี้ ได้พัฒนาไปมากไปก่อนหรือไม่ครับ
ครับเราก็มีนวัตกรรมต่างๆมากมายนะครับตั้งแต่การผ่าตัดที่ดีขึ้นการฉายแสงที่ดีขึ้นและการนวัตกรรมที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือการถอดรหัส DNA เพื่อเลือกการรักษานะครับมีข้อมูลล่าสุดนะครับที่ตีพิมพ์ในวารสารชื่อ JAMA นะครับเป็นวารสารของอเมริกานะครับซึ่งโดย
ครับ
ตีพิมพ์โดยคุณหมอชื่อคุณหมอมาร์คคริสเป็นผู้เชี่ยวชาญทางโรคมะเร็งปอดนะครับเมื่อวานนะครับเมื่อวานเพิ่งตีพิมพ์นะครับเพราะว่าถ้าถอดรหัส
ครับ
DNA ของมะเร็งปอดก่อนรักษาตามรหัส DNA จะสามารถยืดชีวิตคนไข้ได้เหนือกว่าการรักษาผู้ป่วยโดยรักษาแบบวิธีดั้งเดิมคือมาปั๊บก็รักษาโดยที่ไม่ได้รักษาตรงตามรหัสของมะเร็งครับ
ครับ
อันนี้ก็ เป็นนวัตกรรมล่าสุดเพราะฉะนั้นเราก็มียานวัตกรรมมากมายตั้งแต่ยายับยั้งเส้นเลือดนะครับยายับยั้งยีนมะเร็ง HER1 นะครับและเคมีบำบัดใหม่ๆเพื่อใช้อย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ยจะสามารถทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นความทุกข์ทรมานลดน้อยลงยืดชีวิตคนไข้ได้ป้องกันการทำลายอวัยวะภายในที่สำคัญทำให้คนไข้เนี่ยมีอายุยืนยาวกว่าในอดีตที่ผ่านมามากครับ
ครับที่คุณหมอพูดว่าขณะนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆนะครับที่สามารถรักษาโรคมะเร็งปอดได้ผลทั้งมียาและ วิธีการอื่นโดยการอาศัย DNA ใช่ไหมครับคุณหมอที่เราตรวจ
เราตรวจยีนก่อมะเร็งครับซึ่งมีหลายชนิดนะครับที่สามารถตรวจในปัจจุบันนี้นะครับถ้าเราตรวจยีนให้ถูกต้องว่าเป็นชนิดไหนนะครับเราจะได้เลือกยาที่รักษาได้ถูกต้องครับ
DNA ยีน ครับ ครับเมื่อก่อนจะมาถึงตรวจยีนที่ว่าเนี่ยนะครับคุณหมอครับวิธีดั้งเดิมที่เราทำอยู่มีอย่างไรบ้างครับ
วิธีดั้งเดิมที่ใช้ก็มีผ่าตัดรังสีรักษาฉายแสงนะครับการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดนะครับไม่ว่าคนไข้จะเป็นระยะที่เป็นมากมายยังไงก็ใช้เคมีบำบัดก็คือเป็นเคมีบำบัดซึ่ง
ครับ
อาจจะถูกต้องตรงตามกลไกการเกิดโรคหรือไม่ตรงก็ได้นะพอเรามีความรู้มากขึ้นนะครับเราพบว่าถ้าเราถอดรหัส DNA ถ้าเป็นมะเร็งปอดบางชนิดเช่นมะเร็งปอดชนิด HER1 นะ HER1 เป็นยีนก่อมะเร็งถ้าหากว่ามีการกลายพันธุ์แบบไวต่อยาการใช้ยายับยั้งยีน HER1 เป็นยารับประทานวันละเม็ดเนี่ยจะมีประสิทธิภาพเหนือกว่าเคมีบำบัดซึ่งรักษาแบบเรียกว่าเหวี่ยงแหคือทำลายทั้งเซลล์ปกติกับเซลล์มะเร็งทำให้มีผลข้างเคียงเยอะแต่อย่างไรก็ตามเคมีบำบัดก็ยังเป็นยาหลักในการรักษาแต่ว่าเรามียาอื่นๆที่เข้ามาช่วยเยอะคือยานวัตกรรมคือยารักษาตามเป้าหมายครับ
ครับ ครับ ในการที่คุณหมอว่ารักษาโดยการใช้ปึก DNA เนี่ยนะครับเป็นวิธีกรรมที่ใหม่นะครับที่พร้อมไปกับยาเนี่ย ขบวนการเป็นอย่างไรครับ
ครับปัจจุบันนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่เราใช้และเรียกว่าการตรวจ biomarker นะครับหรือดัชนีชีวภาพของมะเร็งชนิดนั้นๆนะครับว่า
ครับ
มะเร็งชนิดนั้นควรจะเลือกใช้ยาอะไรให้ถูกต้องเหมาะสมกับกลไกการเกิดโรคในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีนวัตกรรมในการพัฒนายาเนี่ยให้ ทำลายมะเร็งเจาะจงตามถูกต้องตามเป้าหมายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ยาซึ่งเจาะจงถูกต้องตามเป้าหมายบางทีเรียกว่ายาพุ่งเป้านะครับ
ครับ
พวกนี้เนี่ยจะทำให้ผลการรักษามีประสิทธิภาพเหนือกว่าในอดีตที่ผ่านมาคืออดีตรักษาแบบเบี่ยงแหปัจจุบันรักษาแบบตรงตามเป้าหมายซึ่งทำให้ประสิทธิภาพดีขึ้นผลข้างเคียงลดน้อยลงครับนี่เป็น
ครับ
หลักการที่เรียกว่าเป็นความก้าวหน้าในการรักษาโรคมะเร็งปอดในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ biomarker ที่คุณหมอพูดตรงนี้เนี่ยได้ใช้ในต่างประเทศหรือว่าได้นำมาใช้ในเมืองไทยบ้างหรือครับ
เป็นวิธีมาตรฐานที่ใช้ในทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็ใช้มาหลายปีนะครับที่จุฬารามาศิริราชเนี่ยก็มีการตรวจทั้งสิ้นนะครับมีการตรวจยีนมะเร็งที่เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยข้อมูลล่าสุดที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับว่าเดิมเราใช้วิธีต้องดูหน้าตามะเร็งเป็นยังไงและรักษาตามหน้าตามะเร็งตามระยะของโรค ผลงานตีพิมพ์ที่เพิ่งตีพิมพ์ไปเมื่อวานในวารสารชื่อจาม่านะครับของเดือนนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
การดูรหัส DNA มีความสำคัญมากกว่าหน้าตาของมะเร็งเปรียบดังภาษาสุภาษิตที่บอกว่ารู้หน้าไม่รู้ใจนะครับหน้าตาก็จะดูไม่ร้ายแรงแต่พอตรวจ DNA แล้วร้ายแรงรู้เป้าหมายแล้วรักษาตามเป้าหมายเนี่ยผลการรักษาเหนือกว่าการรักษาแบบดั้งเดิมคือ ไม่ต้องไปรักษาตามเป้าหมาย ของโรคเนี่ยกลับสู้ไม่ได้ต้องถอดรหัสดูเป้าหมายรักษาตามเป้าหมายครับ
ครับคือเมื่อก่อนนี่ก็ถ้าพูดตรงๆว่า พอเจอว่าเป็นมะเร็งปุ๊บนะครับก็คาดว่าหน้าตาอย่างนี้ควรจะต้องรักษาอย่างนี้ ก็ รักษาหายบ้างไม่รักษาหาย ไม่รักษาไม่หายบ้างแต่ว่าถ้ามาถอดรหัสไอ้ biomarker เนี่ยไอ้ความแม่นยำหรือการทำให้หายเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ครับสมัยก่อนคนไข้อะไรก็รักษาเหมือนกันหมดนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยต้องหาเป้าหมายรักษาตามเป้าหมายใช้ยาที่ดีสุดตรงตามเป้าหมายทำให้ผลการรักษาดีที่สุดครับ
นะ ครับครับนั่นนะครับ biomarker ก็ถือเป็นนวัตกรรมใหม่ ในเรื่องนี้ก็ คุณหมอก็คงจะมีข้อมูลต่างๆที่จะมาเล่าให้เราฟังกันต่อไป วันนี้คุณหมอมีคนไข้มาด้วยนะครับ คนไข้ มีอาการอย่างไรครับ
ครับก็วันนี้ก็มีผู้ป่วยนะครับซึ่งเป็นโรคมะเร็งปอดนะครับระยะแพร่กระจายนะครับซึ่งท่านเนี่ยได้รับการรักษาด้วยนวัตกรรมใหม่นะครับทำให้สามารถจะช่วยชีวิต ของผู้ป่วยได้สามารถกลับมาเป็นคนปกติได้ครับ
ครับครับ การรักษาผู้ป่วยที่คุณหมอแนะนำมานี้ ได้ป่วยมานานแล้วหรือยังครับ
ครับเดี๋ยวอาจจะขออนุญาตให้ คุณชุลีนะครับเล่าให้ฟังนะครับว่าป่วยมาเป็นอะไรบ้างครับเป็นมามากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ป่วยมาประมาณ ที่แรกนะคะ ก็เป็นแบบ เหมือนก็เป็นเขาบอกว่าเป็นวัณโรคนะคะ มันไอ ไอไม่หยุดนะคะแล้วก็ไปหาหมอ หมอเขาก็บอกว่าเป็นวัณโรค ก็รักษา มาตลอดนะคะ สุดท้ายประมาณเกือบ4 ปีอะค่ะ ก็ไปตรวจทุกเดือนนะคะไม่เคยขาดแต่เป็นในเนี้ยเขาบอกว่าเป็นให้พาญาติมา เพราะว่ามันเป็นเนื้อร้าย เป็นเนื้อร้ายนะคะเนื้อร้ายก็ ไปแล้วเสร็จแล้ว เขาก็ให้ หมวกคลุมผมมา ก็ทราบว่า มันไม่ต้องมาแล้วอะโรงพยาบาลอะ ให้ไป ที่รักษาที่บ้าน ไม่ต้องมาที่นี่แล้ว แล้วทีนี้น้องสาวอะเขามีเพื่อนเป็นคุณหมออยู่ที่โรงพยาบาล เขาก็แนะนำให้มาหาคุณหมอนรินทร์นะคะ เมื่อประมาณ6 เดือนอะ 6-7 เดือนเนี่ย ตั้งแต่เดือนตุลา ฉันก็จำไม่ได้อะว่ากี่เดือนละ ตั้งแต่เดือนตุลา ปีที่แล้วนะจนบัดเนี่ย คุณหมอก็ดูแลรักษาอยู่ตลอด ก็ดีมาเรื่อยๆนะคะ ก็อาการคุณหมอก็บอกว่าหาย ในสมองอะไรก็ไม่มี ที่ปอดก็ ไม่มีแข็งแรง ฉันก็เหมือนกับคนธรรมดานะคะ เวลาเนี้ยก็ แข็งแรง สามารถออกกำลังกาย ทำกายภาพ ก็เหมือนคนธรรมดาแล้วก็มีความสุข เหมือนกับว่าคุณหมอ ฉัน เห็นเขาเป็นคุณหมอเทวดาสำหรับฉัน ที่นำยาวิเศษมารักษาค่ะ คือ ฉัน ก็ ภูมิใจที่ฉันได้มาเจอคุณหมอนะ มีความแบบ บอกไม่ถูกอะค่ะคุณหมอเขาเป็น ผู้ที่ เก่งสำหรับฉัน ที่เขาฝากฉันฝากชีวิตไว้กับเขาอะค่ะ คือฉันไม่มีอาการอะไรคุณหมอก็บอกว่า หายแล้วคุณป้าไม่ต้องกังวล ฉันก็มีความสุขอยู่แล้วไม่มีเรื่องทุกข์ใจอะไรอะค่ะไม่คิดอะไรด้วย ไม่คิดอะไรมากเพราะฉันเชื่อคุณหมอ
หมดแล้ว
ว่าคุณหมอ
ครับ คุณหมอครับคุณชิรีมีความภูมิใจดีใจ4 ปีที่ผมบันทึกว่าได้เป็นมาตั้ง4 ปีและเป็นวัณโรค นะครับ
วัณโรคเป็นมา3 ปีฝ่า
3 ปีนะครับ
เขาบอกว่าเป็นวัณโรคแต่หายแล้วแต่ฉันก็ต้องไปตรวจทุกเดือนนะคะ ฉันไม่เคยขาด ตรวจไปทุกเดือนเลย
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าฉัน เป็นมะเร็งจนกระทั่ง เขาเอาหมวกมาให้เขาบอกว่า ไม่ต้องมาแล้วที่นี่ ให้ไปอยู่ที่บ้านรักษาที่บ้าน อันนี้พอดีน้องสาวก็มีเพื่อนเป็นหมอ เขาก็แนะนำมา หาคุณหมอนรินทร์นะคะ
นะถ้าผมยังสงสัยอยู่นะเป็นวัณโรคแล้ว4 ปีแล้วก็บอกพบว่า เป็นมะเร็งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอก ไปอยู่ที่บ้านเอ๊ะทำไมไม่แนะนำว่าติดต่อกับคุณหมอโรงพยาบาลโน้นโรงพยาบาลนี้แต่บอกให้ไปอยู่ที่บ้าน แสดงว่าไปรักษาที่บ้านจะหายได้ไงล่ะถึงให้ไปอยู่ที่บ้าน
ใช่
แต่มาว่าไม่รับแล้วนะเขาไม่รับแล้วนะ
ฉันก็ ค่ะ เขาบอกว่ากลับบ้านไปรักษาที่ชลบุรีเพราะชลบุรีเป็นลูกศิษย์เขา
ครับ
คือเป็นศูนย์มะเร็งนะคะ
ครับครับ
หรือไม่ก็ไป อย่าไปเอ่ยชื่อโรงพยาบาล
ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ค่ะ
มาผมถามคุณหมอครับ หลังจากคุณชุลีมาพบคุณหมอแล้วเนี่ยบอกมาตุลานะมาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณสัก8-9 เดือนนะประมาณนะ 8-9 เดือนนะคุณหมอครับหลังจากคุณชุลีมาหาคุณหมอแล้ว
ค่ะ
คุณหมอได้วินิจฉัยอย่างไรครับ
ครับคือตอนแรกนะครับคนไข้เนี่ยดูจากประวัติย้อนหลังเนี่ยน่าจะเป็นมะเร็งปอดนะครับตอนนั้นนะครับอาจจะมีวัณโรคหรือเปล่านี่พอดีเราไม่ได้ข้อมูลแต่ตอนที่เป็นมะเร็งปอดนะครับการรักษาช่วงแรกที่ได้รับก็คือเป็นการรักษาด้วยยานวัตกรรมก็คือใช้ยายับยั้งยีน
ครับ
HER1 นะครับเป็นยารับประทานวันละเม็ดก็คุมโรคได้ระดับหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ทำคือไม่ได้มีการตรวจ
ครับครับ
DNA นะครับปกติต้องตรวจ DNA ก่อนว่าเขาเป็นมะเร็งปอดชนิด
ครับครับ
HER1 กลายพันธุ์ที่ตอบสนองต่อยาหรือไม่นะครับ
ครับ
ที่พอไม่ได้ตรวจเนี่ยก็มีความเสี่ยงเพราะโอกาสเสี่ยงคือ 60 40 หมายความว่าถ้าเราดูอาการคนไข้เป็นผู้หญิงไม่สูบบุหรี่นะครับ อาจจะตอบสนองได้ถึง 60% แต่อีก 40% ก็ไม่ตอบสนองเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วต้องควรจะตรวจ DNA ก่อนอาจจะตรวจในเลือดหรือว่าตรวจที่ก้อนเนื้อก็ได้ถ้าเป็นปั๊บเราก็ใช้ยารับประทานดีกว่าเคมีบำบัดแต่พอต่อมาเนี่ยอาจจะเกิดการดื้อยาเกิดขึ้นตอนที่มาหาผมอาการหนักมากนะครับเพราะว่ามีรอยโรคเนี่ยอยู่หลายที่เลยนะครับสมองก็ไม่ได้ปอดเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามจะกู้ชีวิตคนไข้แล้วเราก็ใช้ยานวัตกรรมที่สุดคือยายับยั้งเส้นเลือดจากเคมีบำบัดสามารถทำให้รอยโรคเนี่ยหายไปเกือบหมดนะครับแล้วเราก็มีการใช้ยาเคมีสูตร2ร่วมกับการใช้ยายับยั้งเส้นเลือดเพื่อคุมโรคเอาไว้ตอนนี้ก็คุมโรคได้ตรวจเอ็กซเรย์ครั้งสุดท้ายก็ดูดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีรูปให้ดูว่าการรักษาต่างๆเนี่ยมีการตอบสนองที่ดีนะครับคุณปาชุลีเนี่ยโชคดีที่ได้รับยาที่รักษาตามนวัตกรรมนะครับมีการตรวจ DNA ด้วยนะครับเอาก้อนเนื้อจากที่คอไปตรวจก็พบว่ามีการกลายพันธุ์ชนิดที่ดื้อยากับไวต่อยารวมกัน2 เป็นโรคที่รักษายากมากเพราะมีดื้อยากับไวต่อยาอยู่ในคนคนเดียวกันครับ
ครับ ครับ ครับตอนที่มาหาคุณหมอเนี่ยคืออยู่ในระยะที่เท่าไหร่ครับมะเร็งครับ
ระยะ4ครับ
โอ้ระยะสี่ ระยะสี่ก็หมายความว่า ไม่เกือบจะไม่มีความหวังแล้วใช่ไหมแต่คนทั่วๆไป
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ไม่มีความหวังแต่ปัจจุบันนี้เรามีความหวังและกำลังใจมาจากนวัตกรรมในการตรวจวินิจฉัยและการรักษาโรคด้วยยาพุ่งเป้าครับ
ไม่ ครับ ครับ
ก็ ตอนมา หาคุณหมอคุณหมอบอกกลับบ้านไม่ได้แล้วมันโคม่าค่ะ ก็ต้องอยู่กับคุณหมอให้คุณหมอดูแล
ครับ
ค่ะ
คุณชุลีครับคุณชุลีเคยสูบบุหรี่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยสูบบุหรี่คุณหมอสูบบุหรี่เป็นสาเหตุอันหนึ่งแต่ไม่ได้สูบบุหรี่ คุณหมอจะวินิจฉัยไหมว่าสาเหตุมาจากอะไร
ครับคือมะเร็งปอดมีหลายชนิดนะครับชนิดที่คนไข้เป็นเนี่ยเป็นชนิดที่เกิดที่ต่อมที่เรียกว่า
ครับครับ
adenocarcinoma ซึ่ง ส่วนที่เกิดจากสูบบุหรี่ไม่มากนะครับแต่เกิดขึ้นจากมลภาวะสิ่งแวดล้อมมากกว่าครับ
ครับครับ ครับ
และทำให้เกิดการกลายพันธุ์จนกลายเป็นโรคมะเร็งปอดที่มาลุกลามจนเป็นระยะแพร่กระจายในที่สุดครับ
ครับ อาจจะไม่ได้สูบบุหรี่แต่คุณหมอก็เคยเล่าฟังว่าไม่สูบบุหรี่เนี่ยเราไปนั่งกับคนสูบบุหรี่นะมันก็โดนสูบเข้าไปเหมือนกันใช่ไหมก็อันตรายครับ
ต้องครับครับ
ครับ ก็ได้ สาเหตุมากันหลายๆตอนนะครับเอาละครับตอนนี้เราได้ข้อมูลจาก คุณชุรีแล้วนะครับแล้วก็จากคุณหมอไปแล้วที่สามารถรักษาจนหายได้ เดี๋ยวเรามาติดตามว่าตอน ต่อไปว่าตอนที่สองคุณหมอมีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรบ้างนะครับที่จะมารักษาโรคมะเร็งปอดนะครับ ช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ